ท วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย ว เพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชม กรุณาวางช้อนส้อมให้เรียบร้อย อ อย่าหัวเราะเสียงดัง เพราะเศษอาหารจะกระเด็นถูกผู้อื่น
Welcome to
ลักษณะเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ครูฮันนี่พูดค่ะ ต้องการรับสายใครคะ
ฮัลโหล ผมโทรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุโขทัยเขต 1อะครับ คือผมต้องการรายชื่อนักเรียนที่เข้าร่วมงานศิลปหัตถกรรมภาคเหนือครับ
คือดิฉันยังพานักเรียนมาเข้าค่ายลูกเสืออยู่เลยค่ะ ยังไง เดี๋ยวดิฉันได้ติดต่อไปทีหลังนะคะ ดิฉันยังหานักเรียนไม่ได้เลยอะค่ะ ส่งรายชื่อช้าสุดวันไหนคะ
3 วันครับ
เดี๋ยวดิฉันจะส่งรายชื่อภายใน3 วันนะคะ
อ๋อ ครับครับได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คะครูนี่คะ
ว่าไงลูก
พวกหนูหุงข้าวแล้วทำไมมันแข็งแบบนี้ล่ะคะ พวกหนูจะต้องทำยังไงอะข้าวถึงจะสุกพอดีค่ะ
หนูต้องใส่น้ำเยอะๆกว่านี้จ้า
ครูคะของกลุ่มพวกหนูเป็นยังไงบ้างคะ
ของกลุ่มพวกหนูหุงได้พอดีเลยจ้า ไม่อ่อนไม่แข็ง เรียงตัวสวย เอ๊ะ ใครเป็นคนหุงจ้า
หนูค่ะ พอดีหนูเคยช่วยพ่อกับแม่หุงกับข้าวค่ะ
เอางี้ เดือนหน้ามีงานศิลปหัตถกรรม เดี๋ยวครูจะส่งเราแข่งขันทำอาหารนะ ตกลงไหม
ตกลงค่ะ พอดีหนูก็อยากได้ประสบการณ์เหมือนกันค่ะ
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดไว้ทำไมไม่มาฉันก็ห่วงและเป็นห่วงตัวเธอให้ฉันเจอฉันคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา
เอาเร็วๆมาเข้าแถวกันเร็วๆเข้า9 8 7 6 5 4 3 2 1พวกเรามาครบแล้วใช่ไหม ผู้ขอตัวแทนนำสวดมนต์หน่อย
หนูค่ะ
นำเลย
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบ
อ่ะวันนี้พวกเราก็เหนื่อยกันมากแล้วเนาะแยกย้ายกองไปพักผ่อนเตรียมตัวกลับหอพรุ่งนี้ เลิกกอง
เช้าวันรุ่งขึ้น แสงทองส่องท้องฟ้าเป็นประกาย
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมา
เฮ้ พวกเราพร้อมไหม เตรียมเสบียงพรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางแล้วนะ
ฉันพร้อม ฉันมีทั้งอาหารและยา ใครเป็นอะไรบอกฉันได้นะ
เฮ้ยฉันก็พร้อม แม่ฉันนะ เตรียมของให้ฉันมาหมดแหละ โดยเฉพาะยานี่นะ แม่ฉันเตรียมให้ฉันตั้งแต่ม.1แล้วแก
ฮะ ตอนนี้อยู่ม.3แล้วนะ ป่านเนี้ย ยาหมดอายุแล้วมั้งปลากระป๋องอะคือสนิมแล้วมั้งอ่านฉลากมั่งนะ ยาน่ะ
อ้าวจริงเหรอ ฉันต้องดูฉลากใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยก็ฉันไม่รู้นี่นา
โห โง่จริงเลยเนี่ย
อ้าวเด็กๆ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
อ้าวถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางกัน
เฮ้
ขณะที่นักเรียนกำลังเดินทางเข้ามาในป่านั้น พวกเขาได้เดินมาเจอช้าง
ครูคะ ช้างมันกินอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
อ๋อ มันกินดินโปร่งจ้า เอ๊ะ เราเป็นผู้ชาย เราต้องพูดครับสิ
อืมครับก็ได้ค่ะ แล้วตกลงเนี่ยมันกินดินเนี่ยมันจะเป็นไรไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นอะไรหรอกจ้ะ เพราะดินโปร่งมันมีแร่ธาตุที่ช้างต้องการจ้า จึงไม่เป็นอันตรายอะไรถ้าหากมันกินเข้าไป
อ๋อครับครูขอบคุณครับ
โอ๊ยโอ๊ยครูช่วยด้วย
เป็นอะไรลูก เป็นอะไร
หนูโดนไม้ขูดขาค่ะครู เลือดออกด้วย <laughs> หนูจะเป็นอะไรไหมคะคุณครู
ไหนไหนครูดูสิ แผลนิดเดียวเอง อย่าร้องนะ โอ้
หนูมีอุปกรณ์ทำแผลค่ะ หนูขออาสาทำให้เพื่อนได้ไหมคะคุณครู
หนูทำได้เหรอ
ทำได้ค่ะ หนูเคยเรียนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมา แล้วหนูอ่ะช่วยทำแผลให้ตาอยู่ด้วยค่ะ
เออครูว่าเรานะน่าจะเรียนทางด้านการแพทย์นะครูว่าเหมาะกับเราเพราะเราอะรักด้านงานบริการมีจิตอาสาอีกอย่างมีความสนใจทางด้านนี้ด้วยครูว่าเราอะไปรุ่งทางด้านนี้
จริงเหรอคะ งั้นจบม.3 หนูจะเข้าเรียนสายวิทย์คณิตโรงเรียนในเมืองให้ได้เลยค่ะ
ดีมากจ้ะตั้งใจอ่านหนังสือและสอบเข้าให้ได้นะ
ค่ะคุณครู
แต่ตอนนี้จัดการทำแผลให้เพื่อนก่อนเลือดจะหมดตัวแล้ว
จริงด้วยค่ะครู
ครูพูดเล่น
เอาเร็ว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 มาเข้าแถวเร็วเข้า9 8 7 6 5 4 3 2 1เอาพวกเราตั้งใจฟังนะ ว่าลูกเสือทุกคนครูจะให้เวลานักเรียนทุกคนทำกิจกรรมส่วนตัวอาบน้ำกินข้าว1 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นคืนนี้ เรามีกิจกรรมรอบกองไฟขอให้ทุกคนทุกกลุ่มแสดงความสามารถอย่างเต็มที่
ค่ะ
เลิกกอง
ณกิจกรรมรอบกองไฟ
สำหรับวันนี้ กิจกรรมรอบกองไฟก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว มีนักเรียนคนไหนอยากออกมาแสดงความสามารถอยากออกมาร้องเพลงให้ความสุขกับเพื่อนฟัง
หนูค่ะ
จะมาทำอะไร
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังค่ะ
เพลงอะไรล่ะ
ขอใจแลกเบอร์โทรค่ะ
จัดไปเลย
Music แวบเดียวแค่ดู ก็จะได้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
เรียนทุกคนขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยเร็ว วันนี้พวกเราก็เหนื่อยกันมากพอแล้วแยกย้ายกันไปนอนขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนที่ความร่วมมือเป็นอย่างดีขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้เราร้องเพลงเพราะมากครูไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าเราร้องเพลงได้
ค่ะ พอดีหนูไม่ค่อยได้มีโอกาสแสดงความสามารถหรอกค่ะ เลยไม่ค่อยมีใครรู้ว่าหนูสามารถร้องเพลงได้ค่ะ
เดือนหน้ามีงานศิลปหัตถกรรมภาคเหนือครูจะส่งเราเข้าประกวดร้องเพลงนะ
ตกลงค่ะ การร้องเพลงเป็นสิ่งที่หนูชอบมากค่ะ แต่ไม่เคยมีเวทีที่ไหนเปิดโอกาสให้หนูได้แสดงความสามารถเลยค่ะ ขอขอบคุณคุณครูฮันนี่มากนะคะที่ให้โอกาสหนู
เรามีความสามารถเป็นธรรมดาที่ครูจะช่วยค้นหาและส่งเสริมให้นักเรียนค้นพบความเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
เอาอย่างนี้หลังจากกลับจากค่ายแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะ
ค่ะ ตกลงค่ะ
เร็ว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 เข้า อ่ะครูเมียจะพูดหน่อย ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่มาให้ความร่วมมือในวันนี้ ขอให้นักเรียนทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพแต่ก่อนกลับครูฮันนี่มีข่าวจะมาแจ้งตั้งใจฟังนะอ่ะเชิญครูฮันนี่
ขอบคุณครูใหญ่ค่ะ ครูมีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์ถึงนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษทั้งหลายที่ครูได้ติดต่อไว้ วันจันทร์มารายงานตัวกับครูด้วยนะ ครูจะส่งรายชื่อไปที่เขต ครูขอจบการประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ กลับบ้านได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Okay. Yeah. Wow.
ลักษณะพฤติกรรมของเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์ 1. อยากรู้อยากเห็น มีความกระหายใคร่รู้เป็นนิจ 2. มีความคิดยืดหยุ่น 3. มีความคิดคล่องแคล่ว 4. ช่างสงสัย เป็นเด็กที่มีความคิด ความรู้สึกแปลก ประหลาดใจในสิ่งที่พบเห็น 5. ช่างสังเกต มองเห็นลักษณะที่แปลกผิดปกติ 6. ชอบแสดงออกมากกว่าเก็บกด ถ้าสงสัยสิ่งใดก็จะถามหรือพยายามหาคำตอบ 7. มีอารมณ์ขัน มองสิ่งต่างๆในแง่ที่แปลก และสร้างอารมณ์ขันอยู่เสมอ 8. มีสมาธิดีในสิ่งที่ตนสนใจ 9. สนุกกับการใช้ความคิด 10. สนใจสิ่งต่างๆ อย่างกว้างขวาง 11. มีความเป็นตัวของตัวเอง